ธารน้ำใจจากทั่วไทยหลั่งไหลไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่อง ภายในน้ำใจมากมายมีอยู่สิ่งหนึ่งยากยิ่งเกินกว่าจะจัดการได้ น้ำดื่ม เนื่องจากน้ำดื่มถูกบรรจุอยู่ในหีบห่อที่หนักมากยากต่อการขนส่งให้ถึงทุกชีวิต อีกทั้งยังมีปัญหาขยะที่ตามมาหลังการบริโภค สมาคมเกมและสื่อดิจิทัลบันเทิงหรือ จี เดีย จึงขอเชิญชวนมายังท่านเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการเกม บริจาคทรัพย์เพื่อซื้ออุปกรณ์กรองน้ำ LifeStraw มาตรฐานสหประชาชาติเพื่อมอบให้ผู้ประสบภัยได้ใช้กรองน้ำสะอาดบริโภคได้ในช่วงเวลาวิกฤตนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนทำเกมผู้ให้บริการเกมหรือนักเล่นเกมคุณมีส่วนช่วยให้วิกฤตน้ำครั้งนี้คลี่คลายได้บริจาคเงินโดยตรงเข้าบัญชีกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยโดยสมาคมเกมและสื่อดิจิทัลบันเทิงธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสุรวงศ์บัญชีออมทรัพย์เลขที่ ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง สมาคมเกมและสื่อดิจิทัลบันเทิงขอขอบคุณในน้ำใจของเพื่อนร่วมวงการเกมไทยทุกคน